หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 จะเป็นวีดิทัศน์แนะนำกองพัฒนานักศึกษา ซึ่งจะเป็นหน่วยงานที่ให้บริการเกี่ยวกับสวัสดิการของนักศึกษา เช่น การกู้เงิน เงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือ กยศ. งานวิชาทหาร หรือ รด.งานผ่อนผันการเกณฑ์ทหาร งานทุนการศึกษา งานห้องพยาบาล งานบริการห้องออกกำลังกาย เป็นต้น ฟังแบบนี้แล้วใครที่สนใจจะต้องตั้งใจฟังดีๆเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมวีดิทัศน์จากหน่วยการเรียนรู้นี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์บุญสมคลึกครืนนะครับ เป็นผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษา ก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาเทอมที่ 1 ปีพุทธศักราช 2564 เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะครับ ครับในส่วนของกองพัฒนานักศึกษา Division of Student Development นะครับ ดูสิครับว่ามีบริการอะไรให้กับนักศึกษาบ้าง ในเมื่อเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพแล้วตามมาครับ สำหรับกองพัฒนานักศึกษานั้นจะให้บริการนักศึกษา 2 ส่วนงานด้วยกันนะครับ ซึ่งงานแรกนะครับก็จะเป็นงานสวัสดิการนักศึกษา งานที่ 2 ก็จะเป็นงานบริการนักศึกษานะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่างานสวัสดิการนักศึกษาในเมื่อนักศึกษาเข้าสู่รั้วราชมงคลกรุงเทพแล้วมีอะไรบ้างตามมาครับ อันดับแรกเลยนะครับบริการแพทย์และก็ห้องพยาบาลนะครับ อย่างที่ทราบเลยนะครับว่ามหาวิทยาลัยของเรานั้นจะมี 3 พื้นที่ แต่การให้บริการแพทย์และห้องพยาบาลนั้นจะมี 2 พื้นที่ด้วยกันก็คือพื้นที่เทคนิคกรุงเทพแล้วก็พื้นที่พระนครใต้นะครับ ในส่วนของพื้นที่ เทคนิคกรุงเทพนะครับจัดบริการให้นักศึกษาที่กองพัฒนานักศึกษา อาคารปฏิบัติการเทคโนโลยีเชิงสร้างสรรค์ชั้น 3 ณ ปัจจุบันนี้นะครับ เพราะจริงๆแล้วอาคาร 37 เนี่ยตอนนี้กำลังปิดปรับปรุงนะครับ น่าจะแล้วเสร็จประมาณสักปลายปีนี้นะครับ เปิดบริการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.นะครับ ช่วงปิดภาคเรียนการศึกษานะครับ ก็ยังมีให้บริการโดยเฉพาะบุคลากรนะครับ ทั้งวิชาการและก็สนับสนุนตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.นะครับ เบอร์โทรก็อยู่ด้านล่างนี้แล้วนะครับ ตรวจรักษาโดยแพทย์จะมีในวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับ ช่วงเวลาตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 11:30 น.ในช่วงบ่ายนะครับ ก็จะเริ่ม 13 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกานะครับ ส่วนการตรวจนะครับเบื้องต้น โดยพยาบาลนะครับในวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.จนถึง 16:30 น.นะครับ อันนี้จะเป็นบริการตรวจรักษาฟรีสำหรับนักศึกษาและบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยของเรา ส่วนพื้นที่พระนครใต้นะครับ จัดให้ บริการให้นักศึกษาใน ที่อาคาร 5 เปิดบริการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.นะครับตรวจรักษาเบื้องต้นโดยพยาบาลวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ดังเบอร์โทรศัพท์ที่นักศึกษาได้เห็นนะครับ ส่วนบริการแพทย์และห้องพยาบาลนะครับอย่างที่เราเห็นในภาพแล้วนะครับก็สะอาดสะอ้านนะครับมียาพร้อมนะครับเครื่องไม้เครื่องมือก็ค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับ บริการห้องออกกำลังกาย นะครับ ถามว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยนะครับก็มีห้อง fitness center นะครับหรือว่าห้องออกกำลังกาย นะครับจัดให้บริการนักศึกษาที่กองพัฒนานักศึกษาอาคาร 37 ชั้น 1 ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกนักศึกษาไปแล้วนะครับว่าเราปิดปรับปรุงน่าจะเปิดใช้บริการได้ประมาณสักปลายปีนี้ นะครับก็คือปลายปี 64 นะครับ ช่วงนี้ก็งดใช้บริการไปก่อนนะครับจุดนี้ จะเห็นได้ไหมครับว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญและก็จำเป็นนะครับนักศึกษา คนใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะมีหุ่นที่ฟิตแล้วก็ firm สวยมีบุคลิกภาพที่ดูดีแล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะครับก็ใช้บริการได้นะครับหลังจากที่เราได้มีการปรับปรุงเสร็จอัตราค่าบริการนักศึกษาของมหาวิทยาลัย5 บาทต่อครั้งคือ1ครั้งเนี่ยเล่นได้ทั้งวันก็5 บาทนะครับ นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพเมื่อเข้ามาสู่รั้วมหาวิทยาลัยแล้ว เมื่อประสบอุบัติเหตุจะต้องทำอย่างไรจะเบิกค่าประกันอย่างไรนะครับที่ไหนติดต่อใครตามมาครับเพราะนี่เป็นประโยชน์สำหรับประกันอุบัติเหตุนักศึกษาปีการศึกษา 2561 เนี่ยปีนี้เราได้บริษัทที่เข้ามาประมูลเปิดราคานะครับก็คือบริษัทอาคเนย์ประกันภัยนะครับระยะเวลาในการคุ้มครองเนี่ยนะครับ ก็ระหว่างวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 จนถึง 16:30 น.นะครับ จนถึงวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2515 เวลา 16:30 น.นะครับก็คือ 1 ปีเต็มๆนะครับตรงจุดนี้ส่วนวงเงินคุ้มครองประกันอุบัติเหตุเนี่ยอุบัติเหตุแต่ละครั้ง ไม่เกิน 22,000 บาทต่ออุบัติเหตุแต่ละครั้งนะครับ ถ้ามีกรณีในการเสียชีวิตก็จะได้รับนะครับผู้ปกครองหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ที่บาดเจ็บนะครับหรือว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่เกิน 200,000 บาทแล้วก็จะได้ค่าปลงศพหรือค่าใช้จ่ายในการจัดการงานศพกรณีเสียชีวิตจากการบาดเจ็บแล้วก็เจ็บป่วยจำนวน 10,000 บาทนะครับตรงจุดนี้ กรณีเกิดอุบัติเหตุเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุภายใน 24 ชั่วโมงนะครับใน 24 ชั่วโมงเนี่ย นักศึกษาสามารถเข้ารักษาพยาบาลโดยยื่นบัตรประกันอุบัติเหตุและก็บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรนักศึกษาของมหาวิทยาลัย ให้กับโรงพยาบาลในเครือนะครับโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับใดๆ กรณีเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ การเกิดอุบัติเหตุภายในหรือหลัง 24 ชั่วโมงเนี่ย ถ้ากรณีนักศึกษาไม่มีบัตรประกันอุบัติเหตุทุกกรณีเลยนะครับปฏิบัติดังนี้นะครับถ้าหากเกิดอุบัติเหตุนักศึกษาจะต้องชำระค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลก่อนและนำหลักฐานต่อไปนี้ 1 ก็คือสำเนาบัตรประชาชนหรือนักศึกษา 2 ใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลตัวจริง 3 ใบรับรองแพทย์ตัวจริงโดยระบุชัดเจนว่าเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็นักศึกษาก็จะต้องนำเอามายื่น นะครับเบิกเงินค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลคืนได้ที่กองพัฒนานักศึกษาอาคารปฏิบัติการเทคโนโลยีเชิงสร้างสรรค์ ชั้น 3 นะครับ ส่วนตอนนี้นะครับมหาวิทยาลัยเนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการส่งรายชื่อนักศึกษาเข้าบริษัทประกันอุบัติเหตุเป็นรอบๆนะครับและเมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นก็จะดำเนินการโดยเฉพาะจะส่งบัตรประกันเนี่ยให้กับนักศึกษาตามสังกัดคณะของนักศึกษา ทั้งเนี้ยมหาวิทยาลัยก็จะดำเนินการส่งรายชื่อนักศึกษาเข้าบริษัทประกันในกรณีที่นักศึกษาชำระ ค่าเทอมในภาคเรียนที่ 1 เป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องขอเน้นก่อนนะครับว่าต้องชำระค่าเทอมในภาคเรียนที่ 1 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนักศึกษาที่ยังไม่ได้ชำระนะครับ ที่ยังไม่ได้ชำระค่าเทอมเนี่ยและนักศึกษากยศ.ที่มีรายชื่อยังไม่เข้าระบบระหว่างนั้นถ้าเกิดหากมีอุบัติเหตุเกิดกับนักศึกษาจะต้องสำรองเงินเนี่ยก่อนแล้วก็เก็บหลักฐานไปยื่นกับมหาวิทยาลัย เมื่อ โทษนะครับเมื่อนักศึกษาได้รับบัตรประกันอุบัติเหตุกับมหาวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ถึงจะได้รับประกันอุบัติเหตุตามที่มหาวิทยาลัยนะครับได้ทำกับบริษัท ไว้แล้วเบื้องต้นนะครับงั้นนักศึกษาสามารถอ่านรายละเอียดและคุ้มครองการประกันอุบัติเหตุปีการศึกษา 2564 นะครับหรือสอบถามรายละเอียดได้เพิ่มเติมที่เบอร์โทรนะครับ 022879600 ต่อ 7621 หรือ 7622 หรือจะเป็นเบอร์มือถือนะครับก็ 098 546 5945 อาคารปฏิบัติการเทคโนโลยีเชิงสร้างสรรค์ชั้น 3 อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของประกันอุบัติเหตุนะครับ ในส่วนของงานบริการนักศึกษา นะครับเราก็มาดูนะครับว่าบริการนักศึกษามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับที่นักศึกษาที่ walk in เข้ามาเนี่ยนะครับก็เรื่องของการกู้เรียนหรือว่ากยศ.นะครับเงินกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.เนี่ยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพก็จัดบริการให้นักศึกษาที่กองพัฒนานักศึกษาอาคารปฏิบัติการเทคโนโลยีเชิงสร้างสรรค์ชั้น 3 เช่นกัน นะครับ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 เป็นต้นไปเนี่ยกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ยจะดำเนินการให้กู้ยืมเงินกับนักศึกษาครบทั้ง 4 ลักษณะด้วยกัน นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา 2560 โดยกองทุนจะนำระบบการจัดการให้กู้ยืมเงิน Loan Origination System หรือที่เรารู้จักกันว่า LOS เนี่ยซึ่งจะเป็นระบบงานหนึ่งของกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาแบบดิจิตอล Digital Student Loan Fund System หรือที่เรารู้จักกันว่า DSL มาใช้ดำเนินการให้กู้ยืมเงินกับนักศึกษาผู้ขอกู้ยืมเงินทุนระบบ e-Student Loan เนี่ยที่จะสิ้นสุดลงในปีการศึกษา 2564 ซึ่งนักศึกษาครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยจะได้ประกาศไว้ให้ทราบแล้วในเพจ Facebook ของกองพัฒนานักศึกษา อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นส่วน เป็นประโยชน์เนี่ยของนักศึกษาเนาะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่องานกยศ.ก็คือ 022879600 ต่อ 7617 ถึง 18 หรือจะต่อเบอร์ 3172 นะครับหรือในเพจที่นักศึกษาได้เห็นบนหน้าจอนะครับก็สามารถติดต่อได้ งั้นกยศ.เนี่ยถือว่า เป็นส่วนงานที่สำคัญกับนักศึกษานะครับที่จะต้องกู้ยืมเรียนอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับ สำหรับงานทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพเนี่ยจะจัดบริการให้นักศึกษาที่กองพัฒนานักศึกษาอาคารปฏิบัติการ เทคโนโลยีเชิงสร้างสรรค์ชั้น 3 นะครับ งานทุนการศึกษาเนี่ยก็จะมีประเภทของแหล่งทุนการศึกษาในแต่ละปีการศึกษาเนี่ยสามารถแบ่งเป็น2ประเภทดังต่อไปนี้มันก็แล้วแต่ว่านักศึกษาเนี่ยจะอยู่ในข่ายไหนนะครับอันที่1ทุนต่อเนื่องจากหน่วยงานภายนอกก็คือทุนจากบริษัทห้างร้านมูลนิธิที่มีความประสงค์เนี่ยมอบทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาของมหาวิทยาลัย นะครับ จนจบหลักสูตรหรือบางทุนก็ให้ทุนการศึกษาปีต่อปีอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ส่วน ลำดับที่2เนี่ยจะเป็นทุนส่วนกลางให้เปล่าก็คือทุนการศึกษาที่เจ้าของทุนไม่ระบุ แล้วก็ทุนการศึกษาที่เจ้าของทุนระบุคณะสาขาหรือว่าตัวผู้รับทุนการศึกษานั้นๆตามความประสงค์ของผู้ที่เขาจะมอบทุนให้นะครับ คุณสมบัติที่จะใช้พิจารณาผู้รับทุนการศึกษาอันนี้สำคัญนะครับนักศึกษาก็ต้องสนใจแล้วก็ตั้งใจฟัง 1. เป็นผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ สำคัญแล้วก็จำเป็นครับบางทีนักศึกษาเรียนดี แต่ไม่มีทุนอันนี้เราก็มีให้นะครับมีผลการเรียนดีมีความประพฤติดี อันนี้สำคัญแล้วก็จำเป็นเลยนะครับนักศึกษา มีเกณฑ์คะแนนตามที่หน่วยงานกำหนดอันนี้สำคัญนะครับงั้นในเมื่อเข้าสู่รั้วราชมงคลเทพแล้วเนี่ยนักศึกษาจะต้องดูแลตัวเองด้วยโดยเฉพาะทางด้านบุคลิกภาพแล้วก็ ความรู้ความสามารถต้องอยู่ในเกณฑ์นะครับสำหรับนักศึกษาที่มีความประสงค์จะขอรับทุนการศึกษาให้เปล่าเนี่ยในแต่ละปีการศึกษาสามารถยื่นความจำนงได้ที่คณะหรือสาขาประมาณเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมของทุกปีการศึกษานะครับอันนี้ก็จะเป็นข่าวนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ในงานทุนการศึกษาก็ 02-287-9600 ต่อ 7618 หรือ 3172 อันนี้สำคัญนะครับนักศึกษาก็อย่าลืม ในส่วนของงานแนะแนวการศึกษาและก็อาชีพจะเห็นว่าในแต่ละปีที่บัณฑิตของมหาวิทยาลัยจบไปก็ส่วนใหญ่ก็ได้ความรู้ข่าวสารจากงานแนะแนวการศึกษาอาชีพนั่นเองของกองพัฒนานักศึกษานะครับดูซิว่าแหล่ง งานมาจากไหนนะครับ การประการแรกเลยนะครับจัดบริการให้กับนักศึกษาโดยเฉพาะกองพัฒนานักศึกษาอาคารปฏิบัติการเทคโนโลยีเชิงสร้างสรรค์ชั้น3นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่เห็นอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็บริการให้คำปรึกษาแก่นักศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องส่วนตัวการศึกษาอาชีพโดยเป็นผู้ประสานงานอาจารย์แนะแนวประจำคณะเพื่อให้คำปรึกษากับนักศึกษาที่มาติดต่อเพื่อสร้างความมั่นใจในการตัดสินใจและก็เห็นแนวทางการแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้อง บางครั้งตัวของผมเองก็ ถ้าว่างก็จะลงไปให้คำปรึกษากับนักศึกษาบ้างเป็นบางเคสนะครับก็ถือว่าได้ประโยชน์ ต่อตัวนักศึกษาเองส่วนบริการข่าวสารตำแหน่งงานว่าง ซึ่งทางงานแนะแนวการศึกษาและก็อาชีพก็จะมีการติดต่อประสานงานกับบริษัทเพื่อประชาสัมพันธ์ตำแหน่งงานว่างทั้ง full time แล้วก็ part time โดยประชาสัมพันธ์จะผ่านเพจ Facebook ของกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพหรือตั้งโต๊ะรับสมัครนักศึกษาภายในโรงอาหารของมหาวิทยาลัยทั้ง3เขตพื้นที่ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็สำคัญจำเป็นโดยเฉพาะนักศึกษาชาย โดยเฉพาะงานวิชาทหารเนี่ยกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ อาคารปฏิบัติการเทคโนโลยีเชิงสร้างสรรค์ชั้น 3 นะครับ ติดต่อได้ในเบอร์ข้างล่างนะครับสำหรับนักศึกษาวิชาทหาร นักศึกษาที่ต้องการเข้าเรียนวิชาทหาร ให้ยื่นเอกสารขอรับการฝึกปีการศึกษา 2564 ระหว่างเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกรกฎาคมของทุกปีนะครับณงานวิชาทหารและวินัยนักศึกษาอาคารปฏิบัติการเทคโนโลยีเชิงสร้างสรรค์ชั้น 3 นักศึกษาวิชาทหารนะครับ โดยเฉพาะนักศึกษาชายมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ที่มีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ในปีพุทธศักราช 2564 ที่ต้องการขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหาร ให้เข้ามาส่งคำร้องกับมหาวิทยาลัยนักศึกษาครับสำคัญและก็จำเป็นนะเพราะปีที่ผ่านมาบางทีนักศึกษาไม่สนใจ แต่พอหมดเวลาไปแล้วปุ๊บเนี่ยจะเข้ามาปุ๊บเราก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้ ดังนั้นนักศึกษาจะต้องใส่ใจตัวเองนะครับในระหว่างเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนพฤศจิกายน 2564 ในเวลาราชการเวลา 9 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกานะครับที่กองพัฒนานักศึกษาอาคารปฏิบัติการเทคโนโลยีเชิงสร้างสรรค์ชั้น 3 อันนี้ถือว่าสำคัญและก็จำเป็นมากนะครับ เอกสารที่นักศึกษาวิชาทหารจะต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้ เตรียมเอกสารประการแรกเลยก็คือ ใบคำร้องทั่วไป 1 ชุดนะครับรับได้ที่งานวิชาทหารหรือดาวน์โหลดที่ นะครับที่เราเห็นอยู่ที่หน้าจอนะครับแล้วก็สำเนาใบสำคัญทหารกองเกินหรือว่าสด9 2 ชุดสำเนาหมายเรียกสด35 2 ชุดแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้าน2 ชุดสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน2 ชุดสำเนาหนังสือรับรองการเป็นนักศึกษา2 ชุดและสำเนาเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามี2 ชุดอันนี้สำคัญและก็จำเป็นมากนะครับครับสำหรับนะครับงานให้บริการนักศึกษา2ส่วนงานนั้นว่าจะเป็นงานสวัสดิการนักศึกษาและว่างานบริการนักศึกษานะครับที่ผมได้พูดตั้งแต่ต้นแล้วนะครับหวังว่านักศึกษาคงได้รับประโยชน์แล้วก็ไปใช้บริการกับกองพัฒนานักศึกษานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับการเข้าสู่รั้วราชมงคลเทพขอให้นักศึกษานั้นจงใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมีสตินะครับแล้วก็มีความรู้มีความสามารถจบออกไปแล้วพัฒนาประเทศชาตินะครับสำหรับวันนี้ต้องขอให้นักศึกษาทุกคนโชคดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะหน่วยการเรียนรู้นี้ พอที่จะทำให้นักศึกษาเข้าใจเนื้อหาอย่างคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะ หากมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเกี่ยวกับประเด็นใดในหน่วยการเรียนรู้นี้ นักศึกษาสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการบรรยาย ได้ที่ลิงก์เอกสารประกอบการปฐมนิเทศในหน้าแรก หรือติดต่อหน่วยงานนั้นๆได้โดยตรง ขอบคุณค่ะ